สวัสดีค่ะ แตงกวา Easy Koi Center นะคะ วันนี้ก็มุมใหม่ๆอีกแล้ว อยู่บนสะพานค่ะ ต้องบอกเลยว่าเราก็พูดไปหลายฟาร์มแล้วนะคะ ตั้งแต่โซนภาคเหนือ วันนี้เราก็เลยอยากจะเจาะลึกในโซนภาคใต้ ภาคใต้เนี่ยเป็นอะไรที่เดินทางโคตรเหนื่อยเลยค่ะ เหนื่อยแบบ อย่างกับขึ้นเหนือลงใต้อ่ะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางติดต่อกันต่อแบบเป็น10 ชั่วโมง แล้วกว่าจะไปแต่ละฟาร์มนี่ก็ 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ไม่ใช่เดินทางง่ายๆ คือถ้าจะไปฟาร์มไหนก็ต้องตั้งใจมากๆเลยนะคะ ที่จะไป ก็วันนี้เราจะลุยกันที่ฟาร์ม Matsue Koi Farm ค่ะ เป็นฟาร์มที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลย พี่ๆที่เล่นปลาอีเวนต์ดูงานอีเวนต์ต่างๆ หรือไม่แม้กระทั่งงานประกวด ใหญ่ๆ อย่าง All Japan เราก็จะเห็นมัตสึเอะมีชื่อเสียงมีปลารางวัลที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็คือโคฮากุค่ะ อีกงานอีเวนท์ที่เราเห็นบ่อยมากๆเลยที่นำมาขึ้นเว็บนะคะ ก็คือริวกิค่ะ โอ้โห ต้องบอกโคเขาโคตรสวยค่ะ ก็ไม่แปลกใจทำไมโคสวย ก็มันตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะ พัฒนาสายพันธุ์โคมาตั้งแต่ปี 1960 bloodline เขาก็ไม่ธรรมดาเลย เป็น bloodline เซนชูเกะนะคะ เป็น bloodline ต้นสายของโคฮากุตั้งแต่ปี 1960 โคตรนานการพัฒนาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งนำพ่อพันธุ์จากไดนิชิโค่ยฟาร์มมาผสมผสานจนกลายเป็นโคฮากุสวยๆในท้องตลาดเราเดี๋ยวเราขึ้นเลยว่ามันจะมีโคที่เห็นชัดๆเลยโครงสวยแดงสวยแต่ละโซนก็คือเราจะเห็นได้ชัดเลยทุกอย่างมันจะตอบในตัวของมันเอง พูดมาขนาดนี้ก็ต้องเข้าถึงโคฮากุสิคะเราไปถึงที่เดินทางไกลขนาดนั้นจะไม่ได้ได้ยังไงอุ้ยลืมไปหนึ่งอย่างค่ะ ต้องบอกว่าเป็นฟาร์มที่พิเศษมากๆเลยนะคะ การเดินทางเมืองของเขาที่เขาอยู่นะคะ คืออยู่ใจกลางเมือง ก็คือฟาร์มอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นถนนสายหลักเลย ก็คือใจกลางเมืองมากๆเลยโอ้โห ต้องเป็นฟาร์มที่ลุ้นระทึกพอสมควรเลยนะคะ จะเดินทางไปก็เดินทางจากตัวเมืองไปก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ เราพูดมาถึงขนาดนี้โคฮากุที่เราได้มาแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะ ในกลุ่มโคฮากุเราเริ่มจากไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่โคฮากุที่เราได้มานะคะ เป็นตัวที่เราไปคัดเลือกลายตัวจากบ่อคือคัดเน้นๆ ดูแล้วดูอีกดูซ้ำแล้วซ้ำอีกจน กระทั่งแน่ใจว่าโอเค ตัวนี้แหละเอากลับฟาร์ม เราได้มาทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เป็นโคฮากุล้วนๆ เป็นโคฮากุนิไซเพศเมีย ปลาดีมากค่ะ ต้องบอกเลยมันเป็นโครงสร้างปลาที่มันน่าลุ้นอะแดงมันคมทุกอย่างผิวพรรณโครงสร้างคือแข็งมากๆ เป็นโครงสร้างปลาที่สวยหัวไหล่ใหญ่กว้างที่เราพูดคุ้นชินกันอยู่ตลอด อันนี้คือชัดเจนตอบโจทย์ เรื่องของแดงคือแดงคม แดงชัดเบนี้ของเขามีความหนาสม่ำเสมอ อีกหนึ่งอย่างเลยที่เราสังเกตเห็นนะคะ คือผิวปลา ผิวปลานี่ น้อยมากๆเลยที่ไปดูตามบ่อแล้วเจ้าเหลืองผิวดีค่ะเป็น โคฮากุพอมันได้ครบเครื่อง3อย่างเนี้ยยังไงก็ต้องตักค่ะปลาดีเดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปน้องๆแต่ละตัวมาให้พี่ๆดูเลยกลุ่มนิไซที่เราได้มาดูดีมากๆค่ะถัดมานะคะเราได้นิไซแล้วโตไซเราก็ต้องเอามาให้พี่ๆอยู่แล้วต้องบอกว่าโคฮากุโตไซที่เราได้มานะคะไซก็จะอยู่ประมาณเนี้ย12-15 เซนก็เป็นไซส์ย่อมๆณเวลานี้ก็คลิป on air ไปปลาก็น่าจะเข้าหน้าฟาร์มพร้อมขุนแล้วขุนพักปลาอยู่ชุดนี้นี่พร้อมให้พี่ๆตักก็ต้นเดือนมกราแต่เข้ามาดูปลาได้เปิดจองสิทธิ์แล้วราคาโคตรดีค่ะ 4,500 บาท พูดราคาไปเลยต้องบอกว่าปลาดีมากมาดูที่หน้าฟาร์มมันเล็งไว้ก่อนก็ได้เปิดจองสิทธิ์อยู่ค่ะกลุ่มโคฮากุดูดีค่ะ ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีนะคะนอกจากโคฮากุแล้วมี ต้องบอกว่าพี่ๆต้องคาดไม่ถึงแน่ๆฟาร์มหลักที่เน้นโคฮากุจะมีสายวาไรตี้สายนี้ก็คือไอโกโลโมะค่ะโอ้โหโคตรสุดยอดค่ะต้องบอกเลยว่า มันเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นโกโลโมะที่หุ่นเป็นโคฮากุมันไม่ธรรมดาเลยนะคะก็คือลักษณะของโกโลโมะในชุดนี้ที่เราได้มาคือดูยังไงก็คือโคฮากุอ่ะมันคือโคฮากุที่หุ่นดีแดงดีคม pattern ลวดลายโคฮากุล้วนๆเลยแต่สิ่งที่เราอยากลุ้นอยากเห็นพัฒนาการจนถึงต้องเอากลับมาให้ได้ก็คือการพัฒนาเกล็ดฟูกุรินขอบเกล็ดที่มันเป็นของไอโกโลโมะไอส่วนนี้แหละค่ะคือความสำคัญที่เราอยากเห็นอยากดูพัฒนาการมากๆแล้วก็ลืมบอกไปเลยว่าไม่ใช่อยู่ๆจะมีไอโกโลโมะผุดขึ้นมานะคะคือมีการเอาแม่พันธุ์ของอิซูมิยะค่ะเอามาผสมผสานกับโคฮากุจนเป็นไอโกโลโมะโอ้โหแล้วเราดูเลยพี่ๆดูเลยยังไงก็คือโคแต่ต้องบอกเลยว่าเราก็คุยกับทาง breeder นะคะว่าทำไมมันถึงมาเป็นไอโกโลโมได้ยังไงก็อย่างที่ทราบกันค่ะมีการผสมผสานสำหรับไอโกโลโมของอิซูมิยะมาผสม แล้วก็คิดภาพนะคะปลาอันนี้คิดภาพเลยว่าปลาสายวาไรตี้ที่หุ่นโครงสร้างแบบปลาสายหลักแต่เป็นปลาวาไรตี้มันจะฟินขนาดไหนอันนี้เราก็รอติดตามรอชมอยากเห็นพัฒนาการว่าขอบเกล็ดที่เขาบอกอะว่าดำมันจะค่อยๆไล่ขึ้นมาจะเด็ดขนาดไหนค่ะเราก็ได้มาทั้งหมด2ตัวนะคะน้อยๆเน้นๆคัดเลือกลายตัวมาเหมือนเดิมค่ะโอเคค่ะวันนี้เนื้อหาก็พอสมควรแล้วยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่มาติดตามช่องของเรานะคะณตอนนี้ห้องไลน์ก็จะเกือบ 2,000 คนอยู่แล้วเข้าที่ช่องลิงก์ไลน์ใต้นี้ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ